นะครับ ข้อที่1นะครับก็คือคำตอบที่ถูกต้องเรียบร้อยแล้วครับอุ้ยเกือบไปโดนนั้นหากท่านกำลังมองหาเว็บขาย ID เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตรไกหน้าเชล บัตรเติมเกมออนไลน์ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียน 100%แน่นอน ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม ฮัลโหลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ มาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วครับท่านผู้
Chegou a hora,
ชม
solta o som.
วันนี้นะครับผมก็จะพามาทำกิจกรรมนะครับตอบคำถามอีกแล้วครับ เย้กิจกรรมตอบคำถามของอาทิตย์นี้มาแล้วนะครับ นี่เพื่อรับลูกซองฟรีถาวรนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าที่หน้าประกาศแล้วกดเข้าที่กิจกรรมนะครับตอบคำถามครับนี่แล้วกดไปเลยครับ นี่ครับคำถามมาแล้วนะครับ ของวันที่21ถึงวันที่7ตอบคำถามได้ถึงวันที่7นะครับคำถามข้อนี้ครับมาตอบคำถามแล้วเราจะได้แต้มตอบถูก2ข้อเราจะได้แต้ม2แต้มนะครับ ได้6แต้มจะได้กระเป๋านะครับ ได้10แต้มจะได้ตัวชุดคาวบอยนะครับได้14แต้มจะได้เป็น skin ลูกซองถาวรนะครับ ซึ่งคำถามจะมาแค่อาทิตย์ละ1ข้อนะครับท่านผู้ชม ก็คือคำถามข้อต่อไปต้องไปดูจากอาทิตย์ถัดไปนะครับคำถามข้อที่1จากการแข่งวันที่3นะครับ ทีมใดที่คว้า The of the Day อะไรเนี่ย The Trip of the Day ไปครองนะครับ อันนี้ก็คือพี่ไปดูมาแล้วนะครับ ก็คือเป็นทีมที่1นั่นเองนะครับ King of เนี่ยครับ King of Gaming Club นะครับ ข้อที่1นะครับ ก็คือคำตอบที่ถูกต้องเรียบร้อยแล้วครับ อุ้ยเกือบไปโดนนั้น ทีมใดที่อยู่อันดับที่4ของตารางนะครับ top อะไรไม่ผมอ่านไม่ออกนะ ของวันที่5นะครับ อันนี้ผมก็ไปดูมาแล้วหลังจากที่ดูโพยจากใช้โต๊ะสาขา2เข้าไปตอบนะก็ไปดูมาแล้วเป็นทีมที่4นะครับ PC Esport นะครับ นี่เลยกดไปเลยครับ ถูกต้องเรียบร้อยครับ เราได้มา4แต้มแล้วเห็นไหมครับท่านผู้ชมเช็คแต้มตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพออาทิตย์หน้ามาเราตอบอีก2แต้มเราก็จะได้กระเป๋านะครับ ถ้าเราตอบถูกนะครับ ก็คือใครที่เข้ามาตอบคำถามก็ตอบคำถามตามผมนะครับคำถามข้อแรกตอบข้อที่1ข้อที่2ตอบข้อที่4นะครับ นั่นแหละครับคำถามก็มี2ข้อนะครับผมมาเฉลยให้แล้วนะครับ ก็คำถามข้อถัดไปก็รออาทิตย์หน้าหลังวันที่7นะครับ ก็คือประมาณวันที่28นะครับ จะมีคำถามอีกข้อหนึ่งมานะครับ คือข้อใหม่จะมาวันที่28นะครับ ใครที่อยากได้ลูกซองฟรีนะครับ ก็อดใจรอนิดนึงสำหรับสายฟรีนะครับ ก็สามารถกดกระดิ่งกดติดตามช่องผมไว้ได้นะครับ แล้วพอถึงเวลาคำถามมาผมก็จะมาเฉลยกันอีกนะครับ จะได้ไม่ต้องตอบผิดนะครับ จะได้ของเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ก็ช่องนี้สายฟรีอยู่ได้นะครับ ไปแล้ว ผมก็ไปนะครับคำถามข้อนี้ก็จบไปแล้วนะครับอันนี้ก็แอบ เติมมานิดนึงนะครับ
Chegou a hora, solta o som.
ไปเปลี่ยนชุดมาเพราะว่าอยากให้มันเข้ากับมีดมันสวยดี แล้ว ก็ตอนนี้ก็
Chegou a hora, solta o som.
พยายามเก็บแรงอยู่นะครับนี่ครับแรงหลักก็เก็บได้4ครับส่วนแรง44เนี่ยผมก็พยายามเก็บตอนนี้ได้1นะครับ ผมจะพยายามเก็บเรื่อยๆนะครับ ก็อันว่าจะเก็บให้ได้แดงทั้งคู่นะครับ ก็จะพยายามอยู่นะครับ ก็เอาว่าฝากทุกคนนะครับ ช่วยดูช่วยติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาล่ะคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ไม่มีอะไรละบ๊ายบายครับ ถ้ามีกิจกรรมอะไรใหม่ผมจะมาบอกอีกนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะ